สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนครับทุกท่านวันนี้เราจะมาติดตามข่าวสารพายุฤดูร้อน บรรเทาสาธารณภัยเตือน สามสิบแปด จังหวัดเหนืออีสานกลางกทม ระวังพายุฤดูร้อนพัดถล่ม แปดถึงสิบ มีนาคมนี้ประสานพื้นที่เสี่ยงภัยให้เฝ้าระวังและเตรียมพร้อมรับมือ วันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกลาง กปภ.กลาง ติดตามสภาวะอากาศและพิจารณาปัจจัยเสี่ยง ประกอบกับกรมอุตุนิยมวิทยาได้มีประกาศฉบับที่ หนึ่ง ห้าสิบสองทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แจ้งว่าบริเวณความกดอากาศสูงจากสาธารณรัฐประชาชนจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือประกอบกับมีลมใต้แอและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความขึ้นจากอ่าวไทยและทะเลจีนใต้เข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ในขณะที่ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดหลายพื้นที่ ทำให้ภาคเหนือตอนล่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีพายุฤดูร้อน โดยมีพื้นที่เฝ้าระวังสถานการณ์พายุฝนฟ้าคะนองแอและลมกระโชกแรง ระหว่างวันที่ แปดถึงสิบ มีนาคมแยกเป็น ภาคเหนือ สิบ จังหวัดได้แก่น่านอุตรดิตถ์ตากสุโขทัยกำแพงเพชรพิษณุโลกพิจิตรเพชรบูรณ์นครสวรรค์และอุทัยธานี ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ห้า จังหวัดได้แก่เลยหนองบัวลำพูชัยภูมินครราชสีมาและบุรีรัมย์ ภาคกลาง ยี่สิบสาม จังหวัดและกรุงเทพมหานครได้แก่กาญจนบุรีราชบุรีสุพรรณบุรีชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยาลพบุรีสระบุรีนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีตราดปทุมธานีนนทบุรีนครปฐมสมุทรสาครสมุทรสงครามและสมุทรปราการ กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศฉบับสองเตือนพายุฤดูร้อนซัดไทยตอนบนฝนถล่มลมแรง กรมอุตุนิยมวิทยาเตือนสุดสัปดาห์นี้พายุฤดูร้อนถล่มสี่วันฝนกระหน่ำลมแรงมาก กปภ.กโดยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจึงประสานแจ้ง สามสิบแปด จังหวัดในภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและกรุงเทพมหานครรวมถึงศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตในพื้นที่เสี่ยงภัยให้เฝ้าระวังและเตรียมพร้อมรับมือสถานการณ์ภัยในช่วงดังกล่าว โดยติดตามสภาพอากาศและแนวโน้มสถานการณ์ภัยอย่างใกล้ชิดและประสานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยทราบล่วงหน้ารวมถึงจัดเตรียมเครื่องมือเครื่องจักรกลสาธารณภัยและทีมปฏิบัติการเข้าประจำพื้นที่เสี่ยงให้พร้อมเผชิญเหตุและช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ทันที ทั้งนี้ขอให้ประชาชนติดตามพยากรณ์อากาศและข้อมูลข่าวสารจากทางราชการอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะผู้ที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยให้ปฏิบัติตามคำเตือนอย่างเคร่งครัด ตลอดจนตรวจสอบบ้านเรือนและสิ่งปลูกสร้างให้อยู่ในสภาพมั่นคงแข็งแรง หลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่ ป้ายโฆษณาหรือสิ่งปลูกสร้างที่ไม่มั่นคงแข็งแรง เพื่อป้องกันอันตรายจากการถูกล้มทับ รวมถึงระวังอันตรายจากฟ้าผ่าส่วนเกษตรกรให้จัดทำที่ค้ำยันต้นไม้หรือที่กำบัง เพื่อป้องกันพืชผลทางการเกษตรได้รับความเสียหาย สุดท้ายนี้ให้ เอฟ ซี แฟนคลับเฝ้าระวังติดตามข่าวสารตลอด และปลอดภัยด้วยค่ะ